พูดถึงที่ไปที่มาของการแถลงข่าววันนี้ครับผม
อ๋อ
แนะนำตัวก่อนครับ
อ๋อสวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับที่ให้ความสนใจกับผมแล้วก็ ที่มาที่ไปของข่าวนี้ก็คืออยู่ดีมันก็มีข่าวมาว่า ปลดพระเอกซีรีส์วายนะครับแล้วก็เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกซุกเมีย
อืม
ก็คือ ปลดพระเอกอะครับปลดจริงครับแต่ว่าที่เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกเมียเนี่ยไม่จริงครับเพราะว่าผมเปิดเผยมาตลอด
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งแต่ ที่ผมเซ็นสัญญามาค่ายทางค่ายเขาก็รับรู้มาตลอดครับ
ค่ะอย่างตอนแรกที่มันมีอักษรย่อออกมาอย่างเงี้ยเรารู้เลยไหมว่านี่คือเรา
ครับ ก็รู้เลยครับเพราะว่าผมโดนปลดจริงๆแต่ว่าพอ
อืม อืม
อ่านเนื้อความข่าวมันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะครับผมเลยอยากจะมาแถลงตรงนี้
อืม อืมแสดงว่าอย่างในเนื้อข่าวที่บอกว่าถูกการปลดเพราะว่าจับได้ว่าซูลูเมียคือไม่จริงแต่ถูกปลดจริงอันนี้เหตุผลที่ปลดเพราะอะไรคะ
ครับ
เออเขาบอกไหม
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า คือจริงๆอะข่าวออกมาแบบเนี้ยผมรู้ว่า ทางผมแล้วก็
อืม
ภรรยาแล้วก็ลูกอะครับมันเสียหายแล้วก็ทางค่ายก็เสียหายด้วยผมเลยอยากจะมาชี้แจง
อืม อืมอันนี้คือปลดก็คือออกจากซีรีส์เรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ
ไม่งั้นพี่ถามก็คือเรารู้ว่าเราไม่ได้เล่นบทพระเอกก่อนวันที่บวงสรวงหนึ่งวัน
อ่า
ถูกต้องครับ
อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
อืม
จริง
จริงๆมันเป็นเรื่องภายในของที่บริษัทเขาเนี่ยซึ่งเขาคุยกับทางน้องเขาไว้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหลังจากนี้เราก็ต้องเข้าไปคุยกับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ขออนุญาตให้น้องยังไม่ตอบนะครับ
อืม
แล้วเราได้ถามสาเหตุไหมคะว่าทำไมเราต้องปลดในวันนั้นเลยทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้
ๆก็ จริงๆผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไปเลยครับแต่ก็ ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ตอบกลับอะไรมา
อืมเราคิดว่าการที่เรามีครอบครัวกับการไปเล่นซีรีส์มันมีผลไหมที่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่โอเคกับการที่เราจะได้รับบทนำอะไรแบบเนี้ย
มีผลเหรอครับแต่ว่าจริงๆเขารู้มาตั้งแต่แรก
อืม อืม
ก็เลยผมก็เคยสอบถามไปบ้างแล้วว่าจะให้ผม ออกไหมแต่เขาบอกว่าเขาโอเคครับ
อืม อืม
แค่นั้น
ใจตอนนี้ยังอยากจะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ
คือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แหละครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืมอืมหลังจากเกิดเรื่องเองทางผู้จัดของค่ายนั้นหรืออะไรเงี้ยเขามีติดต่อเราบ้างไหมคะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะฝั่งเราก็ออกมา
ครับ
action ด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
คือจริงๆผมได้มีการสอบถามทางค่ายไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆจากค่าย
อืม อืม
ผมก็เลยคือระยะเวลาที่ผ่านมา3-4วันเนี่ยครับผมรู้สึกเป็นกังวลเพราะว่า
อืม
ภรรยาแล้วก็ลูกเองอะครับลูกผมก็ กำลังจะเข้าโรงเรียนเนาะแล้วก็พอมีข่าวแบบเนี้ยว่าซุกลูกซุกเมีย
อืม
คือจริงๆแล้วเด็กอะครับผมว่าเด็กโตไปเขาควรจะได้รู้ความจริงซึ่ง
อืม
ถ้าเด็กอะครับเขา รู้ข่าวผิดๆแบบเนี้ยเขาก็จะ มีผลกระทบต่อจิตใจเขาในอนาคตได้อะไรเงี้ยครับก็เลยผมอยากจะมาแถลง
อืมอืม อืมแผนในการจะเข้าไปเคลียร์กับทางนู้นคือเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีภาพข่าวไปแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยตอบโต้มายังไงแต่หลังจากนี้เราต้องตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยไปเจรจาเพราะว่าส่วนหนึ่งที่
อืม อืม
เช็คเข้ามาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูรายละเอียดในสัญญาไประดับหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเงื่อนไขที่จะเข้าเป็นคุยนำเสนอว่าทางค่ายรับได้ไหมแล้ว
อืม
น้องเช็คเขารับได้ไหม
อืม
อย่างตัวน้องภาพวาดความรู้สึกเป็นไหมครับจากข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่า คือหนูห่วงอย่างเดียวก็คือห่วงลูกล่ะค่ะเพราะว่ากำลังจะเข้าโรงเรียน
อืม
ใกล้เร็วๆเนี้ยค่ะ
อืมอืมอย่างกระแสที่มันพอมันมีข่าวมาเนอะพอแบบชาวเน็ตเขาก็อีกมุมหนึ่งคือเขาก็ชื่นชมในบ้านเราอะไรเงี้ยที่แบบก็เป็นการเปิดตัวกันตั้งแต่ต้นแล้วมีการลงรูปภาพน้องอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างที่ ทุกคนเขาก็ support ในมุมครอบครัวเราด้วย
ก็ขอบคุณมากค่ะทั้งแฟนคลับ ตั้งแต่แรกเลยนะคะจนแฟนคลับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะจะบอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นพวกเราครอบครัวพวกเรา
เออ
อืมอ่ะคุณเช็คเองล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างเออวันนี้ก็คือทุกๆครั้งเนอะมันปฏิเสธไม่ได้ที่เวลามีข่าวแบบนี้มาคนจะมาโจมตีเราแต่ตอนนี้กลายเป็นคนให้กำลังใจเราค่อนข้างจะเยอะเลย
อ่า
ครับก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเราแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันมีกระแสตีกลับไปที่ทางค่าย
อืม อืม
ซึ่งผมว่าทางค่ายก็คือผมไม่อยากให้เขาเสียหายเพราะว่าเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
การที่ข่าวออกมาแบบนี้ทำให้เขาผมเลย เป็นห่วงทางนู้นด้วยครับ
อืม
อย่างเช็คเองมาออกวันนี้เขารู้ไหมคะว่าหนูจะแถลง
เออจริงๆผมคือจะว่าไงดีอะ
ถ้าภาพข่าวออกไปแล้วเชื่อว่าทางบริษัทน่าจะทราบ
เขาน่าจะรู้
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลยว่าจะมีการแถลงเกิดขึ้น
ใช่ครับ
อื
โอเค
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันแต่ไม่ได้ยังไม่มีการฟ้องร้องหรืออะไรเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ม
ครับยังใช่ครับ
เตรียมที่จะพูดคุยเจรจาในเรื่องของสัญญานะครับในเรื่องฟ้องร้องเรายังไม่ได้ดูเลยเนื่องจากต้องดูก่อนว่าสัญญาบอกอะไรเงื่อนไขที่เราคุย
อืม
กับ
อืม
เงื่อนไขของฝั่งค่ายว่ายังไงเราก็ต้องมาเจรจากันอีกครั้ง
อืม
ค่ะ
อย่างในสัญญาได้ระบุไหมคะว่าแบบเราเล่นเล่นในบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
สัญญาไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเล่นเป็นบทไหน
อืม
นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับในทางกฎหมายเนี่ย ถ้า มีการตกลงกับนักแสดงเอาไว้ว่าจะให้เล่นเป็นบทไหนเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเขาจะตีความตามเจตนารมณ์มากกว่าข้อความในสัญญาอันนี้ผมเรียนแบบนี้ก่อน
อืม
อันนี้คือหนึ่งเงื่อนไขที่เราคงจะเข้าไปคุย
อืม อืม
และอยู่ดีๆก็คือเปลี่ยนก่อนวันบวงสรวงอันนี้มีความผิดไหมครับทางบริษัท
คือบริษัทเขาคงมองว่าเขาไม่ได้ผิดเนื่องจากว่าเขาอ้างจากสัญญาแต่จริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนึ่งเรื่องความรู้สึกของนักแสดงสองเรื่อง ตั้งต้นมาตั้งแต่ต้นว่า กำหนดให้เขาเล่นเป็นตัวอะไรแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนใกล้จะถึงวันบวงสรวงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมานั่งดูเรื่องเจตนาของทั้งสองฝั่ง นอกเหนือจากสัญญาว่าว่ายังไงก็ต้องมาคุยกันครับ
แสดงว่าเช็คยืนยันว่าทางบริษัทรับรู้มาโดยตลอดว่าเรามีลูกแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วในรายละเอียดการคุยเนี่ยอย่างบทพระเอกเนี่ยเราได้มีการ casting อะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ก็คือถ่าย fitting ที่นั่งติดกับพี่รัฐเกล้าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันมีการบอกก่อนไหมในสัญญาว่าห้ามมีการเปิดตัวแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยในตัวสัญญาเอง
รายละเอียดของสัญญาไม่ได้มีพูดแบบนั้นไว้ แต่จริงๆ ข้อเท็จจริงที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าทางทีมงานทางผู้บริหารเนี่ยทราบถึงสถานะของน้องเขา ครับ
ในมุมของเราเอง เพราะว่าเราเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อศุกร์นู้น แล้วถ้ามันเรื่องมันออกมาแล้วมันไม่ smooth น่ะ เราจะถอนตัวไหมหรือว่ายังไงเราคิดแผนล่วงหน้าไว้ไหมครับ
จริงๆตอนนี้ผม ก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรนะครับ แต่ว่าคือจริงๆอยากจะมาแถลงก่อนดีกว่า อยากให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่าย
แล้วคือหลังจากเนี้ยครับแนวโน้มคือเราอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเล่นอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ต้องรอดูโอกาสที่จะเข้ามา
จะมีการดำเนินคดีอะไรกับคนที่ปล่อยข่าวไหมคะว่าแบบซุกลูกซุกเมียซุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ครับ แต่เป็นเรื่องหนึ่งที่หลักคือกระทบกับเด็ก ซึ่งมันมีกฎหมายบอกนะครับ ว่าการปล่อยภาพการอะไรไปใช้ประโยชน์โดยไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งทางนี้เนี่ยคุยกับทางน้องเขาไว้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องเขานะครับ ว่าเดี๋ยวขอดูว่าตรงไหนเนี่ยเรารับไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินคดีในส่วนนั้น
อย่างในข้อความที่เขาแฉเองอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีการระบุว่าเป็นน้องเงี้ยอันนี้สามารถดำเนินคดีได้ไหมคะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเราดูจากหลักฐานแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยเราคงไม่ไปทำแต่ถ้าอะไรชัดเจนเนี่ยแล้วเราพิสูจน์ได้ก็คงต้องดำเนินการถ้าน้องเขาได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็ก ครับ
ทางเช็คกับภาพวาดว่าไงครับจะดำเนินคดีไหมหรือว่าคิดว่าส่วน
ก็ต้องดูตามหลักฐานนะครับ
อย่างภาพวาดเอง
เราเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ของผมใช่ไหมครับ ก็รู้สึก แย่ครับ เพราะว่า ข่าวมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ จริงๆที่ผมพา ภาพวาดมาวันนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ปิดบังอยากให้เขามายืนยันอีกที ใช่
อย่างภาพเองตอนที่รู้ว่าพี่แซคเขาถูกปลดหนูรู้สึกไงบ้าง
สงสารค่ะ เพราะว่าหนูอยู่กับเขามาโดยตลอดแล้วหนูเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆ จริง ๆ ค่ะ ก็เลย สงสารค่ะ
อันในมุมมองเราเองสำหรับเช็คเองเช็คมองว่าการที่เรามีภรรยามีครอบครัวแล้วกับในวงการบันเทิงมันยากไหมจะทำให้คนแบบอาจจะอินกับบทที่เราเล่นไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันยากแหละครับแต่ว่า ก็ผมเข้าใจว่าณเวลาเนี่ยครับมัน ผมทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆแต่ว่า เราได้เคยคุยกับทางค่ายไปแล้วว่าเรามีแบบนี้นะแล้วเราก็ถ้าเราถอนเนี่ยจะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยัง เขาก็ให้คำตอบว่าเขาโอเค ก็เลย ผมก็เลยรับหน้าที่ตรงนี้ตั้งแต่แรก
ซึ่งตัวเช็คเองกับค่ายไม่ได้เซ็นเป็นนักแสดงค่ายเนอะแค่ว่าจะเป็นนักแสดงในเรื่องเนาะไม่ได้เซ็นว่าเป็น
มีสัญญาเลยครับมีสัญญาทั้งนักแสดงในเรื่องแล้วก็นักแสดงค่ายมีสัญญา
อย่างนี้อีกกี่ปีอะคะพี่เช็ค
ปีหน้าครับสิงหาปีหน้า ครับ
อย่างนี้ถ้าก็ต้องเป็นเรื่องต่อไปว่าจะต้องเข้าไปคุยเรื่องกันอาจจะ ออกจากค่าย
ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราคงต้องไปเจรจาทางค่ายว่าค่ายจะเสนออะไรกับให้เช็คไหมเช็ครับได้ไหมหรือว่าเราจะเจรจาในส่วนไหนตรงไหนตรงนี้ต้องไปคุยกันหลังบ้านแล้วเดี๋ยวว่ามีอะไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอนครับ
อย่างพี่เช็คตอนนี้มีความเครียดหรือความกดดันไหมฮะว่าตอนนี้มันเหมือนยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไร
มีครับมีครับก็เราสองคนก็ เครียดมาตั้งแต่วันแรกที่ข่าวออกนะครับก็เลย แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันตลอด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ลูกครับ ก็เป็นกำลังใจให้เรา
สมมติถ้าไม่มีข่าวอันนี้ออกมาบอกสมมตินะคะไม่มีข่าวออกมาบอกถ้าวันหนึ่งมีคนถามเช็คจะตอบไหมคะว่ามีน้องภาพวาด
ก็
ตอบปกติถ้าสมมติวันนี้ไม่มีข่าวเมาส์ออกมาน้องเช็คจะบอกคนอื่นไหมคะว่าแบบมีน้องภาพวาดอยู่
อ๋อก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้ว
ก็คือทุกคนรู้ไปไหนมาไหนกันตลอดปกติ
อินสตาแกรมก็เปิดเผยทุกอย่างอย่างใน IG เขาก็จะมีรูปผมรูปลูก IG ผมก็จะมีรูปลูกแล้วก็รูปเขาก็มี
ก็คือเรา open มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับที่ผ่านมาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
อย่างภาพวาดเองที่โพสต์ story IG ค่ะว่าครอบครัวเรายังใหม่ในเส้นทางนี้แบบคือความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่บอกว่ายังใหม่
หนูก็รู้สึกว่าเรายังใหม่กับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจอะค่ะว่าถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เห็นใจเรา
คือตัวเรามองว่ามันเป็นความผิดพลาดจริงๆแล้วคนเขามองว่าเป็นแบบอยากให้สังคมยอมรับในแบบว่าแบบเป็นศิลปินดาราก็สามารถมีครอบครัวได้
ก็
คือจริงๆผมก็อยากจะตอบแทนนะว่าแบบ เราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดนะครับแต่ว่าเราแค่มองว่าณจุดๆเนี้ยทางค่ายหรือว่า ผู้ใหญ่อะครับเขามองเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์ทางบริษัทมากกว่า
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าที่จะมาแถลงวันนี้เราเห็นมีบางเพจนะครับ เขียนเงื่อนไข ไปทางฝั่งของบริษัทก็มีเหตุผลถ้าในส่วนในเชิงธุรกิจเข้าใจได้แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับธุรกิจส่วนหนึ่งสัญญาส่วนหนึ่งเจตนาที่คุณตกลงกับนักแสดงส่วนหนึ่งก็มาคุยกันแต่การกรณีที่ เช็คเขาโดนกระทำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องทันทีทันใด นะครับซึ่งเขาก็ตั้งตัวไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีทางบริษัทเนี่ยออกมาชี้แจงเนี่ยนี่คือความสับสนที่เกิดขึ้น ครับ
อย่างบทอย่างตอนแรกเป็นบทพระเอกแล้วบทที่โดนเปลี่ยนไปเป็นบทประมาณไหนเป็นบทแบบไหน รู้ทราบหรือยัง
ยัง ตอบได้
จริงๆเนี่ยลองดูในคลิปตอบได้ครับคลิปตอนนั้นที่เราเปิด
ในคลิปวันนั้นที่บวงสรวงผมก็ตอบว่าผมเป็นตัวละครลับเพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทมาให้ผมเลย
ก็คือปลดออกไปก่อนลอยๆแต่อาจจะได้เล่นในเรื่องนี้
บทรองรับ
จริงๆมันแป้วไหมครับพอมันเป็นตัวละครลับขึ้นมาแล้วบทมันยังไม่มี
ก็แป้วมากเลยเพราะว่า
แรง
ตอนนั้นผมแบบ มองคนที่จะมาเล่นแทนผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนั้นมันควรจะเป็นผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกมากๆทั้ง ครับนั่นแหละครับ
สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่ support เราเนี่ย
ก็ เราสองคนครับแล้วก็ครอบครัวเราก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็พร้อมจะ support เรานะครับ
ดูภาพ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูครอบครัวหนู มาตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามากด follow อะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูสัญญาว่าจะพยายาม ตอบทุกคอม ทุก DM อะค่ะ ทุกข้อความ นั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เช็คก็ยืนยันว่าเราจะเป็นนักแสดงต่อไป ทำงานในวงการบันเทิง
ก็ถ้ามีโอกาสครับ โอเคครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ทนายเหมือนมีเอกสารอะไร อยากโชว์ไหมอยากโชว์ไหมฮะ
ไม่อันนี้มันเป็นสัญญา
อ๋อ
สัญญารับเหรอทนาย
ถามว่า
คือ
รู้สึกไงกับเรื่องนี้
ตอนที่เช็คเข้ามาปรึกษาฮะเราผมหลักผมก็อ่านสัญญาก่อน เสร็จแล้วก็คุยรายละเอียดข้อเท็จจริงกับเช็คเขาทั้งหมด ก็ใช้เวลาคุยกัน 4 ชั่วโมงกว่า ครับ ก็ถึงได้เรียนนะฮะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราคงต้องมาคุยกับทางค่ายต้องดูว่าค่ายเขาพร้อมที่จะเปิดคุยเจรจากับน้องเขาหรือเปล่า ถ้าค่ายพร้อมเปิดเราก็พร้อมที่จะเจรจาแต่เพียงแต่ว่าเราดูเงื่อนไขว่าสิ่งหนึ่งสิ่งไหนเช็คกับครอบครัวเขารับได้เราก็จะไปในทางนั้น แต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้ อันนี้ยังไม่ได้หารือกับน้องเขา ถ้าค่ายบอกเลิกสัญญาได้หรือเราบอกเลิกสัญญาได้ แล้วพอน้องเขาพร้อมที่ได้ไปต่อเนี่ยก็ยินดีอยู่ที่ว่าค่ายเขาจะพิจารณาให้น้องเขายังไง ครับ
แสดงว่าทางเราก็มีคำตอบในใจแล้วว่าเราอยากจะไปที่ทางไหนกับทางค่าย
เราคุยกันไว้ระดับหนึ่งครับเพียงแต่ว่าเราแค่รอเงื่อนไขของทางค่ายครับ
แต่ถ้าทางค่ายไม่ตกลงในข้อยินยอมเราเราจะขอยกเลิกสัญญา
ก็
ข้อยินยอมเราเราจะขอยกเลิกสัญญา
ก็อันนั้นคิดเอาไว้เป็นแผนที่สอง
อันสุดท้าย
ใช่ครับ
เราจะไปคุยวันไหนครับผม
จริง ๆ แล้วเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าทางค่ายเขาเคลื่อนไหวอะไรไหมถ้าไม่มีเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้เราอาจจะเดินเข้าไปเองเลย ครับ
โอเคได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้นะ